ยังคงแบ่งปันน้ำใจกันต่อในช่วงเดือนแห่งการแบ่งปันน้ำใจนะคะพ่อค้าร้านขายของชำที่เมืองเบตงค่ะแจกน้ำหวานน้ำแข็งแล้วก็อินทผลัมนะคะฟรีตลอดช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ นายรุสมานดอเลาะนะคะเจ้าของร้านขายของชำหน้าที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะหน้าร้านเนี่ยก็ได้ตั้งโต๊ะ แจกน้ำหวานน้ำแข็งอินทผลัมฟรีให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาค่ะเพื่อนำไปใช้ในช่วงเย็นช่วงละศีลอดนะคะซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของเดือนรอมฎอนค่ะส่งเสริมความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มุ่งหวังให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมค่ะได้รับการสนับสนุนในการปฏิบัติศาสนกิจอย่างสมบูรณ์และเป็นการส่งเสริมบรรยากาศแห่งความเข้าใจซึ่งกันและกันบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมในพื้นที่อำเภอเบตงสร้างความปลาบปลื้มและรอยยิ้มให้กับผู้รับเป็นอย่างมากค่ะ
โดยเจ้าของร้านบอกนะคะว่าตัวเองและครอบครัวเนี่ยจะนำน้ำหวานน้ำดื่มอินทผลัมมาแจกให้กับพี่น้องมุสลิมที่ถือศีลอด บางวันก็จะมีของหวานด้วยมัตตบะประมาณนี้ก็จะทำทุกปีค่ะ
อืม
เนื่องจากห้วงเดือนรอมฎอนเนี่ยชาวมุสลิมให้ความสำคัญเรื่องการแบ่งปันการบริจาค การสร้างความเอื้ออาทรต่อกัน ซึ่งการถือศีลอดถือเป็นการฝึกความเพียร ความอดทนต่อความยากลำบาก เพื่อเข้าถึงคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัด รวมถึงเป็นการตระหนักถึงความยากลำบากของผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าสำหรับผลอินทผลัมที่แจกเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะเป็นผลไม้แห้ง แต่ก็มีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับน้ำได้เช่นกัน เนื่องจากว่ามีสารอิเล็กโทรไลต์โพแทสเซียมอยู่ตามธรรมชาติ ทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กค่ะ มาดึงดูดน้ำ ดึงของเหลวเข้าสู่เซลล์ร่างกาย หลายคนที่จะละศีลอดด้วยการรับประทานอินทผลัมและน้ำร่วมกันก็จะมีประโยชน์ดีเยี่ยมเลย ทั้งในแง่ของการรับพลังงาน การให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกาย และฟื้นฟูร่างกายหลังการถือศีลอดมาตลอดทั้งวันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งการแบ่งปันน้ำใจกันนะคะ